ไม่ต่ำกว่าสิบโลไม่ต่ำกว่าสิบโล
ไม่ได้เลย
ไหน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 โอ้โห
ไม่ต่ำกว่าสิบโลครับไม่ต่ำกว่าสิบโล
เบ็ด ลูกเบ็ดดูคันเบ็ดนะคะงอมาก ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้โห ดูด้วยครับดูด้วยครับ
<coughs> ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เดี๋ยวดูก็เข้า
ดูเก้าผมดูเก้า
ดูท่าดูท่ายืนซะก่อนโอ้
ดูไพ่อีกก็พอว่าแอคขนาดไหน มันไหนไม่มีหมาเดียว
อืม เป็นไงเป็นไง เช็คสวิงเลยพี่ลงสั่นพัดลงไปเดินลงไปเอา งับ
สิบโลครับสิบโล
สิบโลบวกครับผมยี่สิบว่า
แมน อันนี้แหละผมปุย ผมปุยไง มีซกไปแล้วคุณนะขามฟังแล้ว ฟัน นี่ไง โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ สิบโลบวกสิบโลบวก
เรียบร้อย
โอ้โห ตัว
โอ้แน่นตุ๊บ
สุดมากสุดมากตัวใหญ่มากดูดู
โอ้ย
ดูผลงานดูผลงาน
ยังไงอ่ะ
สิบ
อือหือ
ก็จะ
โอ้ตัวนี้ไงที่สุดแล้วครับเพชรมีตัวใดอยู่